พิธีมุทิตาสักการะพระภิกษุผู้สอบได้ปริญญาธรรมเก้าประโยคปีที่ สามสิบเจ็ด พิธีมอบโล่เกียรติยศและทุนการศึกษาสำนักเรียนบาลีดีเด่นทั่วประเทศ พิธีถวายไทยธรรมคณะสงฆ์ สองพัน กว่าวัด และคณะสงฆ์ สามร้อยยี่สิบสาม วัด สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ วันสมาธิโลก วันอาทิตย์ที่ สาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สภาธรรมกายสากล พุทธบริษัทรวมใจให้การต้อนรับริ้วขบวนอัญเชิญโล่เกียรติยศสำนักเรียนบาลีดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีด้วยความสง่างาม ด้วยปรารถนาจะถวายมุทิตาสักการะแด่พระมหาเถระเจ้าสำนักเรียน ผู้มีคุณูปการในการสนับสนุนการศึกษาพระบาลีเสมอมา จวบกระทั่งปัจจุบัน พระสัทธรรมแห่งพระชินสีได้รับการอภิบาลธำรงไว้ในพระบาลี ที่เหล่าพุทธชิโนรสสายโลหิตแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ภาคเพียรศึกษา พร้อมสืบทอดยาวนานมาจากอดีตจวบจนกระทั่งปัจจุบัน และบัดนี้คือช่วงเวลาที่เหล่ามนุษย์และเทวาจะได้ทอดทัศนาพุทธบุตรผู้เป็นดั่งเพชรน้ำเอกแห่งพระพุทธศาสนา ที่ได้ทุ่มกายใจศึกษาเล่าเรียนพระบาลีด้วยความอุตสาหะ จนได้คว้าธงชัยแห่งพระปริยัติธรรมมาครองอย่างสมศักดิ์ศรี และพร้อมที่จะนำพาชาวโลกสู่เส้นทางแห่งธรรม ก้าวตามคำสอนแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวันแห่งเกียรติยศได้รับความเมตตาอย่างสูงจากพระเดชพระคุณพระพรหมวชิระปัญญาจารย์ เจ้าอาวาสวัดราชโอรสารามราชวรวิหาร ที่ปรึกษาแม่กองบาลีสนามหลวง ราชบัณฑิต หัวหน้าพระธรรมทูตสายที่แปด เมตตาเป็นประธานมอบพัดรองและผ้าไตรแก่พระภิกษุสามเณรผู้สอบได้ปริญญาธรรมเก้าประโยคทั่วประเทศ โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ มีพระภิกษุสามเณรจากทั่วประเทศสอบผ่านเปรียญธรรมเก้าประโยคจำนวน เจ็ดสิบสอง รูป ภาษาบาลีคือภาษาที่ใช้เก็บรักษาพระพุทธวจนะ ตราบใดภาษาบาลียังคงอยู่ ตราบนั้นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะยังคงส่องสว่าง เพื่อนำทางชาวโลกสู่หนทางที่ถูกต้องดีงาม
เมื่อผู้ใดได้ศึกษาภาษาบาลี สุดยอดเมธีผู้มีบุญใหญ่ไพศาลควรภาคภูมิใจ ตราบเท่าอนันตกาล มนุษย์เทวา เล่าขาน สาธุการโมทนา
และในวาระโอกาสอันเป็นมงคล พระภิกษุนาคหลวง พระมหาพนาวัฒน์ธรรมันตคามี ผู้แทนพระภิกษุผู้สอบได้เปรียญธรรมเก้าประโยค ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ระดับโลก
ท่ามกลางสถานการณ์พระพุทธศาสนาในปัจจุบัน ท่านทั้งหลายคงทราบดี ถึงภัยทั้งภายนอก คือการรุกรานและทำลายล้างของเหล่าชนผู้ไม่ได้เลื่อมใส และภัยภายในคือความไม่สามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของพุทธบริษัทสี่ เมื่อภัยภายในภายนอกรุมเร้าอยู่เช่นนี้ พระพุทธศาสนาคงจะไปไม่รอด สุดท้ายพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ คงอันตรธานหายไปในที่สุด ท่านทั้งหลายคงไม่อยากให้เป็นเช่นนั้น เพราะฉะนั้นการที่จะรักษาสืบทอดและเผยแผ่ธรรมะของพระพุทธองค์ให้มั่นคงและมีประสิทธิภาพ พุทธบริษัทสี่ต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว
สาธุ
ท่ามกลางความโสมนัสยินดีของพุทธบริษัทสี่ สามเณรเนติพลแลดี และสามเณรภานุวัฒน์โตยิ่ง ผู้แทนสามเณรวัดพระธรรมกายได้ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์
น่ากลัว จะเรียนประโยคสิบประโยคสิบประโยคไตรปิฎกในไตรปิฎกในไตรปิฎกในตัว
ห้วยหนองคลอง บึง ไหลรวมมหานที ภาษาบาลี รวมถ้อยคำพระพิชิตมาร การสอบบาลีจึงสำคัญเหมือนรากฐานของบ้านคืออิฐ รากฐานของชีวิตคือการศึกษา รากฐานของพระพุทธศาสนา ก็คือภาษาบาลี ลองหันไปดูหลวงพี่ประโยคเก้าทั้ง เจ็ดสิบสอง รูปดูสิครับ เท่ด้วยพระธรรม สมคำร่ำลือเป็นผู้มีกุญแจ คือความรู้ที่จะไขประตูพระไตรปิฎกบานต่อๆไป แล้วนำความรู้จริง มาขจัดสิ่งที่เรียกว่าอวิชชา ด้วยการหลับตา สมกับเป็นลูกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เรียนพระไตรปิฎกในตัว เรียนพระไตรปิฎกในตัว เรียนพระไตรปิฎก เรียนพระไตรปิฎก เรียนพระไตรปิฎกในตัว ลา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 ผมจะเรียนผมจะเรียนผมจะเรียนประโยคสิบ
ด้วยตระหนักถึงคุณูปการ ด้วยซาบซึ้งในอุดมการณ์ของยอดปูชนียาจารย์ และเจ้าสำนักเรียน ที่อุทิศตนส่งเสริมสนับสนุนการประสิทธิ์ประสาทวิชาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สำนักเรียนวัดพระธรรมกาย โดยหลวงพ่อธรรมชโย มีความปรารถนาที่จะแสดงมุทิตาสักการะ ยกย่องเชิดชู พร้อมมอบโล่เกียรติยศและทุนการศึกษาแด่เจ้าคณะภาค และเจ้าสำนักเรียนบาลีดีเด่น พร้อมถวายอุปกรณ์การศึกษาแก่สำนักเรียนบาลีที่มียอดผู้สอบผ่านสิบรูปขึ้นไป โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ มีจำนวน แปดสิบสาม สำนักเรียน เพื่อส่งเสริมการศึกษาภาษาบาลีให้มีประสิทธิภาพ สร้างบัณฑิตในทางธรรม เพื่อยังพระพุทธศาสนาให้สืบทอดสืบไป
ภาษาบาลี ภาษาเพื่อสันติภาพโลก ภาษาบาลี ภาษา ภาษาบาลี ภาษาเพื่อสันติภาพโลก
เพื่อสันติภาพโลก
เนื่องในวันสมาธิโลก วันแห่งการรวมใจสรรสร้างสันติสุขภายในด้วยคำสอนของพระพุทธศาสนา พุทธบริษัทได้รวมใจสั่งสมมหาทานด้วยการถวายมหาสังฆทานแด่คณะสงฆ์ สามร้อยยี่สิบสาม วัด สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และคณะสงฆ์ สองพัน กว่าวัดทั่วประเทศ เพื่อการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา
อิมานิมะยัง ภันเต
อิมานิ มะยัง ภันเต
จตุปัจจยาทีนิ
จะตุปัจจยาทีนิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
จตุปัจจัยไทยธรรม
จตุปัจจัยไทยธรรม
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ในห้วงเวลาแห่งมหาปีติ หลวงพ่อทัตตชีโว พร้อมด้วยคณะพระมหาเถรานุเถระ ได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ สามร้อยยี่สิบสาม วัด สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ด้วยซาบซึ้งที่ท่านได้วางชีวิตเป็นเดิมพัน ปกปักรักษาพระพุทธศาสนาให้คงอยู่คู่ด้ามขวานทองของไทย จากนั้นคณะเจ้าภาพและพุทธศาสนิกชนได้พร้อมใจน้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ สองพัน กว่าวัดที่เดินทางมาจากทั่วประเทศ ภาพอันงดงามทางพระพุทธศาสนาที่บังเกิดขึ้นในวันสมาธิโลก สร้างมหาปีติ สะท้อนถึงกุศลเจตนาอันงดงามของพุทธบริษัทสี่ที่จะรักษาพระพุทธศาสนา และสืบทอดคำสอนอันล้ำค่าของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้เป็นหลักชัยของชาวโลกไปตราบนานเท่านาน